นี่แหละคือพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากกว่าร่ำรวยแต่ไร้ความหมาย หนึ่งในความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ หลังสื่อดังจากสิงคโปร์ตีข่าว ร้านข้าวราดแกงบุฟเฟ่50 บาท อิ่มไม่อั้นใจกลางกรุง ขวัญใจชาวแรงงาน ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจฝืดเคือง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรชาวต่างชาติอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อข่าวดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ จากสื่อภาคภาษาอังกฤษชื่อดังของสิงคโปร์ที่มีชื่อว่า CNA Insider นะครับ ซึ่งเขาก็มาทำสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับร้านข้าวราดแกงบุฟเฟ่ในกรุงเทพราคาเพียง 50 บาทกินได้จนอิ่มนะครับ ภายใต้หัวข้อที่ว่านี่คือร้านอาหารบุฟเฟ่ราคาเพียง 50 บาทนะครับ เป็นอัญมณีล้ำค่าสำหรับชนชั้นแรงงานนะครับ ก็บอกว่ามา lunch with us in Bangkok มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันที่กรุงเทพนะครับ ก็เปิดเรื่องราวมาก็พาไปรู้จักกับพี่วินมอไซค์นะครับที่ชื่อว่าสำรวยซึ่งเป็นลูกค้าประจำนะครับของร้านข้าวราดแกงบุฟเฟ่ของร้านลุงประเสริฐและป้าอุไรนะครับที่ตั้งอยู่ริมบึงมักกะสันนะครับ ซึ่งร้านของลุงกับป้าเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2551 นะครับถึงตอนนี้ก็เปิดมา 17 ปีนะครับราคาตั้งมาตอนแรกเนี่ย30นะครับปรับมาเป็น 40 จนปัจจุบันนี้อยู่ที่ 50 บาทนะครับโดยลุงประเสริฐนะครับก็เปิดเผยว่า ลุงเนี่ยแต่ละวันลงทุนไปเป็นหมื่นนะครับแต่ได้กำไรเพียงประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเขาก็ถามว่าทำไมลุงถึงยังทำอยู่ล่ะลุงก็บอกว่าก็อยากให้มีสังคมแบบนี้ให้สังคมที่ช่วยเหลือกันบ้างไม่ใช่ว่าสังคมเอารัดเอาเปรียบกันอย่างเดียวนะครับทีนี้ พอร้านอาหารขายไม่หมดนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีอาหารเหลือในแต่ละวันลุงกับป้าก็จะแพ็คใส่ถุงนะครับเดินเอาไปแจกคนในชุมชนแจกให้ฟรีๆเลยนะครับลุงก็ปิดรายการเอาไว้ว่านะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าอาจจะเป็นโชคชะตานะครับที่กำหนดให้เขาเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้นะครับทำเพื่อสังคมนั่นเองครับเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีทั้งชาวสิงคโปร์และชาติอื่นๆนะครับเข้ารับชมมากกว่า 120,000 ครั้งและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับบางคนนะครับเรื่องราวทัดใจมากถึงกับร้องไห้ระหว่างดูเลยครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินและทีมงานโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับจิ้มไปที่ product อย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วได้เลยแต่หากอยากดูแลเรื่องสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพครับ3หลอด160 บาทรับประทานได้ถึง3เดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพแต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันต้องการสังคมที่เอาใจใส่ ไม่ใช่สังคมที่เอารัดเอาเปรียบนะครับ ก็เป็นคำพูดของลุงประเสริฐนั่นเองนะครับ นี่คือคติสอนใจที่คนทั่วโลกควรยึดถือ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันรู้สึกประทับใจกับการรายงานข่าวนี้มาก อาหารมื้อเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ราคาต่ำกว่า 2 สิงคโปร์ดอลลาร์ ขอพระเจ้าอวยพรผู้คนใจดีเหล่านี้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น ท่านต่อมาบอกว่า ฉันบังเอิญไปทานที่นี่เมื่อ 3 วันที่แล้ว เจ้าของร้านเป็นกันเองมาก เขาไม่สนใจว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน และบอกเลยว่าอาหารทำเองที่นี่มีคุณภาพเทียบเท่ากับร้านอาหารทั่วไป หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ ท่านต่อมาบอกว่า ขอให้ลุงป้าทั้งสองท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ ท่านต่อมาบอกว่า ลุงประเสริฐและป้าอุไรเป็นคนที่ดีมาก พวกเขาทำความดีทุกวันด้วยความรักที่มีต่อกันและกัน และความรักที่มีต่อชุมชน แม้ว่าฉันจะไม่สามารถอุดหนุนร้านอาหารของพวกเขาได้ เพราะฉันไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ แต่ฉันอยากจะบริจาคเงินให้พวกเขา เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความขอบคุณหากเป็นไปได้ ท่านต่อมาบอกว่า ขอให้คุณลุงและคุณป้าใจดีได้รับพร ท่านต่อมาบอกว่า นี่แหละคือพุทธศาสนาที่แท้จริง มันดีกว่าที่จะใช้ชีวิตให้มีคุณค่า มากกว่าร่ำรวยแต่ไร้ความหมาย ท่านต่อมาบอกว่า ทำไมฉันถึงมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง น้ำตาไหลหลังจากได้รับชมข่าวนี้ ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณลุงคุณป้าทั้งสอง ขอให้ทำดีต่อไป พวกเขาคือเครื่องพิสูจน์ว่า ยังมีมนุษยชาติเหลืออยู่บนโลกใบนี้ ท่านต่อมาบอกว่า คนไทยเหล่านี้เสียสละและทุ่มเทเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมาก ถือเป็นแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะมีราคาแพงขึ้น ความพยายามของพวกเขากลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเห็นอกเห็นใจ พวกเขากำลังสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง และฉันหวังว่าพวกเขาจะรู้ว่าพวกเขาสมควรได้รับการชื่นชมอย่างลึกซึ้งเพียงใด ท่านต่อมาบอกว่า ฉันเคยไปร้านอาหารบุฟเฟ่แบบ pop-up 2-3 ร้านในกรุงเทพ ร้านนี้เหมือนเครื่องช่วยชีวิตสำหรับคนใช้แรงงาน ราคา 50 บาทถือว่าถูกมาก และปกติแล้วฉันเห็นร้านอาหารเหล่านี้ คิดเงินค่าบุฟเฟ่ประมาณ 100-150 บาท ท่านต่อมาบอกว่าฉันน้ำตาซึมเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ขอขอบคุณผู้คนอย่างคู่รักสูงอายุคู่นี้ ที่แม้จะแก่ตัวลง แต่ยังคงเลือกที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ท่านต่อมาบอกว่าฉันต้องการสังคมที่เอื้อเฟื้อไม่ใช่สังคมที่เอารัดเอาเปรียบ ก็เป็นคำพูดของลุงนะครับขอส่งคำอวยพรไปยังลุงประเสริฐและป้าอุไลสำหรับความใจดีและความรักที่คอยช่วยเหลือและตอบแทนชุมชนของพวกเขาขอให้พวกเขามีความสุขสุขภาพดีและความเจริญรุ่งเรืองและขอให้พวกเขาได้รับแสงสว่างอันสดใสต่อไป ท่านต่อมาบอกว่าฉันต้องการสังคมที่เอาใจใส่ไม่ใช่สังคมที่เอารัดเอาเปรียบ ช่างเป็นสังคมที่สวยงามจริงๆท่านต่อมาบอกว่านี่คือผู้นำที่เราต้องการและควรลงคะแนนให้ ท่านต่อมาบอกว่าโลกนี้ยังคงมีความเมตตาและความรักหลงเหลืออยู่บ้างและสามารถพบได้ในสถานที่ที่คาดไม่ถึงที่สุดนะครับนั่นคือใจกลางกรุงนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจมากที่ได้เห็นคนใจดีที่ยังคงช่วยเหลือชุมชนขอบคุณที่แบ่งปันวิดีโอนี้ครั้งหน้าที่ฉันไปกรุงเทพฉันอยากจะแวะไปและตอบแทนด้วยมื้ออาหารสัก 2-3 มื้อด้วยท่านต่อมาบอกว่านี่คือชีวิตที่มีความหมายสำหรับคนอื่นขอพระพุทธเจ้าอวยพรคุณลุงและคุณป้าท่านต่อมาบอกว่าคู่รักคู่นี้ใจบุญมากต่อชุมชนของพวกเขา พวกเขารู้ดีว่าทุกคนกำลังต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้น ท่านต่อมาบอกว่าน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาจากดวงตาของฉันทั้งลุงและป้าได้ช่วยให้ใครหลายคนผ่านพ้นช่วงเวลาที่ราคาพุ่งสูงอย่างบ้าคลั่งในทั่วโลกตอนนี้ได้ท่านต่อมาบอกว่าหวังว่าธุรกิจของเขาจะเป็นไปด้วยดีและยังคงดำเนินต่อไป ท่านต่อมาบอกว่าราคา50บาทที่มักกะสันถูกโคตรๆขอแสดงความนับถือแก่เจ้าของร้าน ท่านนี้ก็มาโค้ดคำพูดของคุณลุงนะครับบอกว่าบางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตาของฉันที่จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ทำแบบนี้เพื่อรับใช้สังคมท่านต่อมาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ซาบซึ้งใจและเป็นการเสียสละอย่างแท้จริงสร้างแรงบันดาลใจให้ฉันได้มากฉันขอภาวนาให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและทำแบบนี้ต่อไปได้อีกหลายปี ฉันหวังว่าพวกเขาจะนำระบบส่งต่อมาใช้เพื่อให้ลูกค้าที่มีฐานะดีสามารถบริจาคอาหารให้กับผู้ด้อยโอกาสได้ พวกเขาคือผู้ที่มีจิตใจสูงส่งและเข้าใจการดำเนินชีวิตขอแสดงความนับถือแก่ครอบครัวนี้ ท่านต่อมาบอกว่าจะไม่มีใครลืมความดีที่คุณลุงคุณป้าได้ทำไว้แน่นอนแม้ว่าในอีกหลายสิบปีข้างหน้าพวกเขาอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามท่านต่อมาบอกว่าพวกเขาทำธุรกิจ แต่การมอบสิ่งที่ดีให้ผู้อื่นมากขึ้น ก็ถือเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ ฉันชื่นชมพวกเขามาก ท่านต่อมาบอกว่า ไม่คิดว่าจะประทับใจขนาดนี้ ขอให้พวกเขาโชคดีและหวังว่าฉันจะได้ไปเที่ยวที่นั่นสักวัน ท่านต่อมาบอกว่า เขาทำเพื่อชุมชนและสังคม แต่สังคมคิดเพื่อเขาหรือไม่ ร้านนี้สมควรได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆ เพื่อช่วยเขาหารายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่า ท่ามกลางโลกที่วุ่นวายใบนี้ แต่เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่ายังมีมนุษยชาติหลงเหลืออยู่บ้าง ท่านต่อมาบอกว่า คนดีและใจดีมาก ขอพระพุทธเจ้าอวยพร ท่านต่อมาบอกว่าเรื่องราวของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจอย่างมาก ท่านต่อมาบอกว่า หวังว่าเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ทุกคนจะคิดเหมือนกับลุงป้าท่านนี้ ขอแสดงความนับถือ ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว อาหารที่นี่สุดยอดจริงๆ สู้ต่อไปนะคุณลุงและคุณป้า ขอให้รักษาสุขภาพ ฉันอาจไม่สามารถลิ้มลองอาหารของคุณ เพราะฉันอยู่ที่ฟิลิปปินส์ แต่การได้ดูอาหารที่คุณทำ ทำให้ฉันน้ำลายไหลด้วยความทึ่ง ท่านต่อมาบอกว่า ดีใจมากที่ได้เห็นสิ่งนี้ ในขณะที่คนจำนวนมากที่ทรงอำนาจและร่ำรวยที่สุดในโลก ยังคงแสวงหาผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ต่อไป ท่านต่อมาบอกว่า เป็นเรื่องราวที่สวยงามมาก มีทางใดที่เราพอจะสนับสนุนพวกเขาได้บ้าง ท่านต่อมาบอกว่า พวกเขาคือฮีโร่ตัวจริง ขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก ท่านต่อมาบอกว่า ขอให้คู่รักคู่นี้โชคดี ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่คนงานรายได้น้อยจะอยู่รอดได้ จากอาหารดูน่ากินมากเมื่อเทียบกับราคาที่จ่าย และยังไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาสามารถทานได้จนอิ่มเต็มที่ ท่านต่อมาบอกว่า ขอให้คุณลุงและคุณป้ามีความสุขและมีพลังงานมากขึ้น ท่านต่อมาบอกว่า ขอให้พระพุทธเจ้าทรงโปรดอวยพรให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย ท่านต่อมาบอกว่า โปรดบอกฉันว่าฉันจะสามารถชำระเงินล่วงหน้าในรูปแบบของการบริจาคได้อย่างไร มีใครมีรหัส QR พร้อมเพย์บ้างไหมนะครับ ท่านนี้ก็สนใจอยากทำบุญอยากร่วมบุญนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว สุดยอดมาก ที่อินโดนีเซียเราเรียกบุฟเฟ่แบบนี้ว่าวารังเตกาล แต่ว่าไม่มีหมูอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาบอกว่า โลกต้องการคนแบบนี้มากขึ้น ท่านต่อมาบอกว่า ราคาไม่แพง อร่อยและดีต่อสุขภาพ อยากให้มีแบบนี้ในมะนิลาบ้างจัง ท่านต่อมาสุดท้ายนะครับบอกว่า นี่คือตำนานอย่างแท้จริง ลองนึกดูว่าโลกจะเป็นอย่างไร หากคนที่รวยสุดๆเพียง 10% เท่านั้น ที่สนับสนุนคนอื่น เหมือนที่ลุงกับป้าสองคนนี้ทำ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาตินะครับ ต่อร้านอาหารใจกลางเมืองครับบุฟเฟ่ข้าวราดแกง 50 บาทกินได้จนอิ่ม ที่ซึ่งยังหาได้ต่อภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้นะครับ ก็เป็นอัญมณีล้ำค่าของ ชาวชนชั้นแรงงานนะครับ สื่อสิงคโปร์พาดหัวไว้แบบนั้นนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่ดีต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว B12 นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับเนื่องจากต้องจำเยอะ แล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับ วันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับ แล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจาง และยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับ วันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ1หลอดนะครับ บรรจุ 20 แท็บเล็ตนะครับ ราคาอยู่ที่แค่ 50 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่ง 3 หลอดตกอยู่ที่ 150 นะครับ 150 ก็จะได้ 60 แท็บเล็ต ก็จะรับทานได้ 2 เดือนนะครับ ถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับ ร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก B12 หรือว่าวิตามิน C อย่างเดียวในแต่ละวันนะครับ ร่างกายต้องการตั้งแต่ A to Zinc ตั้งแต่วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับ ซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับ Centrum A to Zinc นะครับ เป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น product ของประเทศไทยนะครับ ก็จะทานควบคู่กันไปกับ product ของเยอรมันนะครับ อันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า 50 นะครับ แต่ถ้าอายุ 50 ขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัว Centrum Silver 50 Plus นะครับ เพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยเขาต้องการไม่เท่ากันนะครับ มันจึงมีสูตร 50 Plus สำหรับ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักมาทั้งวันนะครับ ต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนครับ วิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับ รับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับ ไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับ อย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ A2 Zinc นี่นะครับ 1 กระปุก มี 30 เม็ดราคาอยู่ที่ 249 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับ ก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหารได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ